โอ้ หวัดดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิ่งผักอยู่โอปี ป๊าด คนมันคือยาวแท้ แม่มัน เขาต้องถ่าจังซี่บ่ <coughs> สิมาเบิ่งผักแหม Ja, aber nicht so zusammen, oder? Muss doch lang laufen. คนบ่ให้ยืนใกล้กันพี่น้องเอ้ย Bisschen Wagen, oder? Oder die nehmen. Schatzi, vielleicht bisschen. Nimm. Nimm doch, du nimm. Nimm. Was? Sie schon weg. เอา komm. โอ้ ไปดีกว่า <coughs> เขาเข้าแถวไหม เบิ่งนะ เข้าแถวกันเด้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เป่านิก เป่านิก สิไปเบิ่งผัก สิไปเบิ่งมะเขือเทศ มาอีหยังมันเป็นตาเอา สิพาไปชมตลาด <coughs> โคโรนามานี่เฮ็ดให้คนเดือดร้อนเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าตลาดสิบ่เว้าหยังหลายเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวเบิ่งภาพเอาเอง ค่ะ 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 เบิ่งต้นไม้ ให้สิเบิ่งค่ะต้นไม้
Wir brauchen einen Einkaufswagen. Auch einen Einkaufswagen.
จ้ะ Bau für Wagen โอ้ ต้นไม้ เห็นบ่พี่น้องเอ้ย ตลาดใหญ่เด้ โอปีนี่ อยู่หม่องพุ้น อันฮ่มแดงๆ เขาขายหมากไม้อยู่เทิง อันนี้ต้นไม้นี่ ต้นเขาเพาะปลูกไว้ถ้าไปขาย เอาไปปลูกอยู่สวน ปลูกอยู่สวนจ้ะ เข้าแถวกันปานทหารเอาโลดพี่น้องเอ้ย นี่ แต่ว่าหยังมาเหี่ยวแท้ กระปุด โอ้ย บักนาวแหม บักแน่ อยู่ตลาดนี่บักนาวงามๆ เอ้ย บักอันนั้น โอ้ย เต็มอาญะเลย นั่นน่ะ ดอกไม้งามๆ อยู่เทิงก็งามพุ้น วาย ต้นนี้เป็นตาไปปลูกจักต้นเห็นไหม อันนี้ก็งาม ออลี่ ออลี่ เออ มีดอกพร้อม พุ้นนะ เขาขายออกมา อันนี้เป็นเอ็นบิด ขายบด ขายพร้อมไอ้นั่น ขายพร้อมมิด โอ้ Diese auch Olli, oder? เอ๊ะ kommt schon, guck mal. โอ้ เต็มต้น เห็นบ่ เต็ม หน่วยเต็มต้นเลยพี่น้อง เป็นตายกไปไว้บ้านนี่แท้แม่ ต้นนี่แม่ หน่วยบักใหญ่ โอ้ย แดดส่อง หน่วยแม่ ซื่อๆ ต้นนี้จะเป็นงาม ดอกมันต้นนี้ไหม งามๆ เลยนะ ต้นสน มีสวนใหญ่ๆ เพราะอันนั้นอยู่ เต็มอยู่ โอ้ มันคือระยะนั่นคักแต่ว่า จอดบ่ให้เข้าพร้อมกัน โอ้ย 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 เบิ่งนะ ยาก แต่กี้บ่เป็นจั่งซี้เด้พี่น้องเอ้ย พอแต่ตลาดเปิดแล้วเข้าโลด อันนี้มันต้องรอเวลา โอ้ย เห็นไหม มันยากคัก อ๋อ So Pflanzen oder nachher große und für, wie heißt, einer Baum von Weihnachten. Gell? So. อุ้ย สะระแหน่ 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 Peppermint. คนไปเอานั่นล่ะ Erdbeer, Kartoffeln, แอปเปิ้ล เขาก็ปล่อยแต่ละคนหนึ่งวะ โอ้ อะไรนะ Kompliziert เนาะ ดอกไม้ไหม คืองามแท้ โอ้ย แสงตา นะ โอ้เด้อ <laughs> หัวขวนก่อน มันยากหลาย มันเข้า มันกันไว้แต่ละคนละคนไหม ไว้เข้าพร้อมกัน ยากยาก เบิ่งทางนอกไปก่อนพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งทางใน เบิ่งสิถ่าย Erdbeer ให้เบิ่ง อันนี้มันนาถั่วบ่นี่ อันนี้นาถั่ว กระเทียม บักนาว โอ้ Erdbeer แพงเนาะ ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
Ob sie die schon haben oder was? Ich bin gerade mit dem Fahrrad unterwegs. Wo soll die denn sein? Ah, die habe ich noch nicht gesehen. Ich komme bald nach Hause und dann probiere ich sie sofort, ne? Ja, gut.
ถังหดน้ำ 3 บาท 3 ออยโร 4 ออยโร
Na klar, okay.
อันนี้ก็ถัง อันนั้นเห็นบ่ ถุงปุ๋ยดินเต็มอะยะอยู่ ดินที่เขาเฮ็ดไว้สำหรับใส่อันผัก มีแต่ปุ๋ยเลยเต็มอะยะอยู่ ขาวๆ เต็มอยู่ โอ้ย ยืนในฮ่มดีกว่า นี่ เห็นบ่พี่น้อง ประตูมันสิเปิดให้คนเข้าแต่ละคน โอ้ย โคโรนามันจะมันเฮ็ดยาก เห็นบ่ เข้า <laughs> มีกฎมีระเบียบ <laughs> ยุ่งยากคัก บ่ให้เข้าพร้อมกัน ปุ๋ยมีหลายแบบ ป๊าด ปุ๋ยหยังคือหลายแท้ เต็ม มีแต่อย่างดีเลยเด้อพี่น้อง <coughs> คนเฝ้าประตู ใกล้สิเข้าแล้ว เดี๋ยวพาไปเบิ่ง <coughs> ฮ้อนเว้ย ไปยืนตากแดด เบิ่งกระถางเบิ่งดู นี่ปุ๋ยนี่ดีๆ นี่ อันนี้กระถาง ว่ามีล้อพร้อม ถังใหญ่เลยว่ะ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน สอนนี่ Meine Gesicht schwarz schon. ถ่ายมันเปิดประตูก่อน ออลลี่แม่คืองามแต่เป็นตาแซ่บ Schmeckt, gell, Schatzi? Oder? Kann essen so, oder? โอ้ งามคือองุ่นแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ เบิ่งหน่วยมัน เอ้ย Aber nur so, oder? Hä? Kann ich essen? อ๋อ นี่ große wie bei Supermarkt, gell? เอาไอ้นี่มันเข้าแล้ว คนไปเอา เอาย่านี่เข้าไป เอาคนในหั้น ในร้านขายขนมปัง ต้องถ่าก่อน โอ้ย ส่วนสิได้เข้าแต่ละนาที ฉันละฮ้อน ฮ้อนแดด กางแดดก่อน จักนาทีบุมันปล่อยแต่ละคนเขาก็ได้ ข้างในเป็นร้านขนมปังเขาขาย ใหญ่เติบอยู่เด้อ สิไปเบิ่งอันนั้น เบิ่งมันไปปลูกนำ ไปก่อนพี่น้อง เข้าแล้ว เข้าแล้ว มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งเด้อ มาเบิ่งตลาด ร้านขนมปัง เห็นบ่ ร้านขนมปัง เออ ออกแว่นตาก่อน <coughs> เข้าแล้ว เออ แม่น อยากมาเบิ่งของได้นี่ Zuerst Blumen gucken. เบิ่งอัน ซุมอันดอกไม้เขาขาย Moment, ich guck nur. Guck überall zeigen, Schatzi. อันนี้มันหยัง โอ้ แนวนั่นนี่ ดอกไม้ เบิ่งหอม Zwiebeln schon leer เด้อ หอม อันนี้ต้นไม้ โอ้ ในสปาเกนก็มีตอนนี้ มันเป็นเครื่องตัดหญ้งตัดหญ้าพี่น้องเอ้ย มีทุกอย่างเลยนี่ แต่ว่าผู้ข้าสิมาอันหาแต่อันนั้นซื่อๆ เบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ ใหญ่เด้ มีทุกอย่าง มีน้ำหมอกน้ำมัน ปิกนิก ปิกนิก อันนี้เครื่องเฮ็ดสวนเบิ่งแหน่ พุ้นน่ะ เต็มเลย อันนี้เครื่องย่าง เตาย่างถ่าน เบิ่ง เตานี้แฮงคักนี่บัดนี้ ย่าง เห็นบ่ เตาย่างอย่างบักใหญ่เลย จำพวกคนรวยๆ พุ้นน่ะอยู่ในเฮือน พ่อใหญ่ออกไปทางนอก จะให้เบิ่งเครื่องครัว ป๊าด เครื่องย่างค่ะ ผ้า Was guckst du, Schatzi? อ๋อ โอเค Ich guck Gemüse, gell, oder? Du guck hier, ich guck an der Seite. โอเค อันนี้เป็นกำแพงสำหรับเขาไปซ่อมบ้าน เหล็ก ประตูพี่น้องเบิ่งแหน่ ประตู ของเหล็ก เฮ็ดเสา เห็นบ่ เหล็กเป็นแบบนี้ เป็นเสาอันนั้นนะ เสาเฮ็ดใส่ให้บักเขือเทศ เฮ็ดเฮือนบักเขือเทศ ซุมนี้เขาก็เฮ็ดเสาอันกำแพงได้นี่ พุ้นน่ะ เหล็กเต็มอยู่ เดี๋ยวสิไปย่างเบิ่งทางอันผัก เอ้า เขาเข้าทางใดบัดนี้ เขาเปิดทางนี้ก่อน โอ้ มืดตา ไปหาเบิ่งอันนี้ก่อน เห็นบ่จ้ะ กระถางเต็มอยู่ อันนี้มันเฮ็ดเฮือนฟืน เออ แบบนี้ไปแต่ไป เฮ็ดอันนั้นก็ได้ตัวนี้นะ อันนี้คนที่ว่าบ่มีที่ ซื้ออันนี้ไปแล้วก็ใส่ เอาซื้อดินมาใส่แล้วก็ปลูกผัก ง่ายๆ สบายเลย หาเบิ่งผักก่อน ถุงมือ คือเบอร์ใหญ่แท้ เบอร์ 9 เบอร์ 7 เบอร์ใหญ่โพด มือเฮามือน้อยๆ หนึ่ง กระถางอยู่นี่แพงอีหลี แพง แพง ซื้ออยู่ร้านพุ้น อันนี้ไปใส่นั่นกัน อันนี้เป็นตาฮักพี่น้อง ตั๊กแตนใหญ่ ไก่ ดอกไม้ อ๋อ ดอกไม้อันนั้น ดอกไม้ปลอม หวาย <laughs> พระสังกัจจายน์ ท่านเห็นบ่ อ๋อ ดอกไม้ปลอม มันเฮ็ดโหหนาก่อน งามงาม อันนี้เป็นชั้นของกระถางดอกไม้ อันนี้ก็กระถาง กระถางใหญ่น้อย ตามลำดับ ไปเบิ่งรูปไก่มันเฮ็ดไว้ ซื้อไปใส่สวนเนาะพี่น้อง นี่ไหม อยู่เทิงๆ เอ้ย รูปไก่ เต็มเลย ไปเบิ่งผักก่อน มันหก โอ้ <coughs> คุ้มผักบ่ <coughs> บ่แม่น <coughs> กระถาง อ๋อ กระถางอันนั้น สำหรับใส่น้ำถูบ้าน นี่เด้ อันนี้มันใส่แบบนี้ อันเท่าไหร่บ่นี่ บ่ต้องฮ้อง โอ้ ดอกไม้เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง สวยมากเลย มีแต่ดอกไม้อยู่ นี่บ่บน หญ้า โอ้ แม่น ผัก ผัก เต็มเลยนี่ มีแต่ดอกไม้ เดี๋ยวไปทางบนดีกว่า ไปเบิ่ง ดอกอีหยังเหลืองๆ คืองามแท้ นี่ดิ ว่านจระเข้เอาไปปลูกใหม่ นี่ อ๋อ อันนี้มันต้นเท่าไหร่วะนี่ เดี๋ยว เอาจักสองต้นนี่ อ๋อ ลูกใจอ่อนมากกิน กระเพาะ ดอกอันนี้มันดอก ป๊าด บักพริกเพาะแล้ว ต้นกล้วย บานาน่า ฮะ กระเทียม ต้นกล้วยก็มี มันยัง เออ มีด้วยเหรอ ซื้อปลูกยังไงเนี่ย โอ้ ดอกอย่างเหลืองๆ ดอกไม้มีแต่ดอกงามๆ ต้นนี้ไง อะไรเนี่ย 4 ออโร ส่วนหลายมันสิมีดอกไม้หลายกว่าพี่น้อง อันนี้ก็บ่แม่นดอกไม้เด้อนี่จ้ะ เป็นคือบ้านเขาคืออันเฮ็ดกับข้าวฝรั่ง เขาสิใส่มันหอมๆ เลย เอ้า มันคือเพาะเป็นหน่วยไวแท้ บักพริกนี่ ป๊าด เป็นหน่วยละ เฮ้ย บักพริกหยังคือเป็นหน่วยละ ต้นเท่าไหร่นี่ ไอ้ยะ ข้างล่างนี่เป็นหน่วยบ่ล่ะ ใส่ละราคามัน เฮ้ย มันเป็น Guck. Was? อ๋อ so ฝาถัง โอเค Guck mal. <laughs> So groß. Kobe. Moment. Nur Chili oder nur Paprika oder die Scharf auch noch, oder? Tomaten. Tomaten noch früh. Kann auch so nehmen, oder? Oben 2, 3 Euro. Oh. Welche Tomaten? Cocktail oder? Kann lesen, oh. Steht nicht, gell, oder? Kann so lassen bei unten. Weiß nicht. Hier steht oder nicht?
Nee.
Steht nicht. Nur vorne. Foto. Aber das ist nicht Foto. Ja, jetzt billig, weil kann kaufen lassen. Kann nehmen zwei, drei Stück hier. Egal was, irgendwas. เออ มัน เอ้า <laughs> มันอยู่ไหนแล้วนะ <laughs> ไอ้นี่มันหาย <laughs> มันต้นน้อยแต่ว่าเอาไว้ก่อน Nur drei Stück. Guck andere noch. <coughs> โอ้ย ต้นไม้ Eine Biegen. อุ้ย สวยดี เออ เบิ่งทางนี้ดีกว่า เอา อันนี้มันดอกไม้ บ่แม่นผัก ป๊าด พี่น้องพุ้นนะ เต็มเลยเด้พุ้นนะ ดอกไม้ อันนี้ผักชีหรือดอกต้นไม้เนาะ เอา Himbeer อู้ ต้มเลอะ Himbeer, große Himbeer. กลัวได้ไปซื้อใหม่นะ
Stachelbeer.
เออฮะ Himbeer, Himbeer มีแต่ต้นใหญ่ๆ Wo Kräuter? Keiner zeigen, wo, wie viel? Ja.
Wo? Hier?
Sag nicht, wo. Wie viel?
6.
6 Euro. Eine Topf, oder? Aha. ใครด้วย ใครด้วย An der Seite. An der Seite. Geht ja, oder? Geht du? Hab doch Bad für diese Blumenpflanzen. Komm. มีแต่ต้นไม้ไปปลูกสวนพี่น้องเอ้ย ผักบ่ค่อยหลาย เดี๋ยวยายสาสิไปหาต้นไม้ไปปลูกจักหน่อย อาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเบิดเด้อจ้า โอ้ย เบิ่งแหน่สิ มันมีแต่ต้นไม้ บ่ทันได้มีผักเท่าใด ต้นไม้เขาไปปลูกสวน เดี๋ยวสิไปหาเบิ่งต้นไม้ก่อน นี่ล่ะจ้ะ พามาเบิ่งต้นไม้ เบิ่งอันนั้น อันนี้ก็ดอกไม้ตัวนี้ โอ้ ไอ้นั่น อันนี้แม่นต้น อันนี้มันตัวนี้ โอ้ มัน เอ้า มันคือเป็นสีนี่ปะ สีแหล่ๆ Diese Kartoffeln, oder, Schatzi? Die da. Doch, wie letztes Mal, diese. Nicht Blumen, gell? Hier, guck, schau. Warum diese lila Farbe? Aber steht nicht Name und wie viel, muss doch zeigen. พุ้นน่ะ บักพริกแม่เป็นหน่วยแล้ว เขาเพาะไว้จนสุก เออส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อก็ เพราะว่าเดี๋ยวสิซื้อต้นไม้จักบึดหนึ่งเลือกอาจสิโดนเติบ จ้าให้พามาเบิงมาชมอันตลาดโอปีของฝรั่งเบิ่งดอกไม้ตลาด อุ้ยจะเป็นมันงาม มันเฮ็ดใบพุ่นนะสีแดงสีเขียวสีแดง สีหลายๆสีเป็นงามค่ะ จบคลิปก่อนเท่านี้จ้าสวัสดีจ้า